ดีมาก สำหรับผู้ชนะฝ่ายชายก่อนละกันรู้สึกไงบ้างคะสำหรับ
ครับ รู้สึกก็ภูมิใจตัวเองครับ ก็แบบ เรามาถึงจุดๆนี้ได้ยังไง แต่ก็ รู้สึกว่ามันถูกต้องแล้วครับ กับความพยายามมาตลอด ทั้งชีวิตครับผม
อือฮึเป็น
แล้วก็ รางวัลนี้ก็เหมือนแบบเป็นรางวัลสำหรับมิตรภาพของพวกเราเลยครับในแคมปัส
อือฮึเรียกว่าเราได้อะไรจากเวทีนี้บ้างคะ
ได้เพื่อนครับ ได้สังคมใหม่ๆครับ ก็ได้มิตรภาพครับ มันได้ทุกอย่างนะครับสำหรับเวทีนี้
อือฮึ
ผมรู้สึกว่า มันแบบบอกไม่ถูกครับแบบอยากให้เพื่อนแบบจับรางวัลด้วยกันเลยทั้งหมดเลยครับ
เรียกว่ามัน
เพราะแบบ มันมิตรภาพจริงๆอะ
เรียกว่ามัน อะฮะเรียกว่ามันเปิดอะไรนะโอกาสสำหรับวงการบันเทิงสำหรับเรายังไงบ้าง
ใช่ครับ มันเปิดโอกาสสำหรับคนที่แบบไม่เคย แบบทำอะไรมาก่อนอย่างผมเลยครับ
อืม
แบบไม่เคยมาแข่งไม่เคยอะไรแบบนี้มาก่อนเลยแล้วแบบอยู่ผมก็มาถึงจุดๆนี้ได้ ผมก็อยากบอกทุกคนว่า ใครก็ช่างครับว่าแต่มีเป้าหมายครับทำให้มันสำเร็จครับ จะมีวันนั้นแน่นอนใช่
อา สำหรับฝ่ายหญิงบ้างความรู้สึกแรกครับที่ได้ รางวัล
ก็รู้สึกว่าที่พยายามไปทั้งหมดไม่สูญเปล่าเลยจริงๆค่ะใส่เต็มทุกเม็ดจริงๆแล้วผลมันออกมาดีค่ะ ก็รู้สึกภูมิใจมากเลย
สำหรับเราได้อะไรจากเวทีนี้บ้างครับการเก็บ
ได้ทุกอย่างจริงๆค่ะแบบทุกอย่างเลยทั้งร่างกายทั้งใจแล้วความคิดค่ะ คือทุกอย่างสอนให้เรากลายเป็นคนที่ดีขึ้นค่ะแล้วทำให้เราพัฒนาตัวเองขึ้นค่ะ
อือฮึเรียกว่าเราจะพัฒนาตัวเองไปยังไงนะครับเพราะเรียกว่าเป็นก้าวแรกในการเปิดประตูของวงการ
ใช่ค่ะเป็นก้าวแรกที่ก้าวไกลด้วยค่ะ <chuckles>
<laughs>
ก้าวไกล
เรียกว่าเราก็จะเต็มที่กับสิ่งที่ได้รับมาโอกาสที่ได้รับมา
ใช่ค่ะ
สำหรับรองบ้างครับฝ่ายหญิงก่อนก็ได้เป็นไงบ้างครับรองหนึ่ง
ก็ตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็แบบโอ๊ยแบบจะเข้ารอบไหมนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เข้ารอบมาก็ตื่นเต้นมากค่ะก็ได้แสดงกับพี่เต๋าสมชายด้วยนะคะก็โอ้โฮใจเต้นแบบตุ๊บๆๆๆแบบไม่รู้ว่าพี่เต๋าจะเล่นยังไงเลยค่ะ
อือฮึเรียกว่าเป็นโอกาสที่ไม่เคยได้ทำมาก่อนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากเลยค่ะ
อือฮึอยากจะขอบคุณใครไหมที่เป็นแรงผลักดันในการสนับสนุนเรามาถึง
ก็อยากจะต้องขอขอบคุณทุกคนเลยค่ะวันนี้ก็มีหลายคนมาเชียร์นะคะถึงจะไม่ใช่แฟนคลับก็ตามแต่บางคนก็แบบส่งเสียงเชียร์กรี๊ดให้ทุกคนก็ต้องขอบคุณมากจริงๆค่ะแล้วก็ผู้ชมทางบ้านด้วยค่ะที่ดูผ่านไลฟ์สดนะคะก็ต้องขอบคุณมากค่ะ
ฝ่ายชายบ้าง
ครับ
เป็นไงบ้างครับเราก็ได้รับเสียงกรี๊ดถล่มทลายเหมือนกันความรู้สึก
วันนี้รู้สึกหลักๆเลยคือตื่นเต้นเลยครับตื่นเต้นมากๆ
ครับ
แต่เราก็พยายามคุมสติตัวเองแล้วก็ทำทุกอย่างที่เราฝึกซ้อมที่เราเรียนรู้มาตลอดระยะเวลาที่เรา อยู่ด้วยกันแคมป์มา
ใช่
4-5 เดือนแล้วก็ใช้ตรงนั้นครับถ่ายทอดออกมาครับ
เรียกว่าเราได้อะไรบ้างครับสำหรับในการประกวดครั้งนี้เลย
อ๋อ หลักๆเลยครับคือได้เปิดประสบการณ์ตัวเองได้ลองทำอะไรใหม่ๆได้เพื่อนใหม่ได้มิตรภาพใหม่ๆได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆที่เรา นอกกรอบของเราที่เราตั้งไว้ครับ ใช่
เรียกว่าเปิดประตูแล้วเราอยากจะทำอะไรเป็นพิเศษไหมในวงการบันเทิงสำหรับเรา
ตอนนี้ผม
ทุกอย่าง
พร้อมได้ทุกอย่างครับผมได้ทุกแนว
นี่
ขอให้มา
ก็มา
ผมสู้หมดเลยครับ
อะฮะอะฝ่ายชายบ้างอีกท่านหนึ่งเป็นไงบ้างคะเรา
ครับสำหรับผมก็รู้สึกมีความสุขมากครับมันเต็มอิ่มไปด้วยแบบ moment ที่ดีมากๆเลยครับสำหรับการประกวดในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นระหว่างทางที่เราร่วมสู้กันมาครับคือทุกคนมีความสู้มีความพยายามแล้วก็มีความอดทนมากๆเลยครับแล้วก็อยากจะบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับที่ผมหรือว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับได้มายืนอยู่จุดนี้คือทุกคนมีศักยภาพในตัวเองแล้วก็มีความสู้มากๆเลยครับ
เราอยากจะเอาสิ่งที่เราได้เรียนรู้มาในการประกวดครั้งนี้ไปต่อยอดยังไงบ้างคะสำหรับเอง
ก็จริงๆส่วนมากเราก็จะได้เรียนเป็นคลาส acting กันนะครับ
ใช่
สิ่งที่เราอยากต่อยอดโดยตรงเลยก็คือน่าจะเป็นเกี่ยวกับการแสดงครับ
อะฮะเรียกว่าผู้ใหญ่ติดต่อมา
พร้อมครับได้หมดเลยครับจะเป็นบทไหนก็ได้ครับบทคนใช้บทขับรถก็ได้หมดเลยครับ
คนขับรถได้คนขับรถ
เอ็กซ์ต้าเขาแบบไปแบบปูดนิดนึงก็ได้ครับ
เอาหมดครับเก็บทุกเม็ด
อีกหนึ่งคนครับหนึ่งสาวเป็นไงบ้างตื่นเต้นไหม
ก็ตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้ก้าวข้ามกำแพงของตัวเองได้ แล้วก็ได้รางวัลมาก็ตื้นตันใจมาก
อืมเราเรียกว่าเราได้มิตรภาพจากเพื่อนๆยังไงบ้างระหว่างการเก็บตัวที่ผ่านมาเลย
ใช่ ก็ได้มิตรภาพกับเพื่อนๆ 23 คนก็คือ ไม่คิดว่าจะมีเพื่อนทั้ง 4 ภาคค่ะ
เออ
แล้วก็ทั่วประเทศเลย ก็คือมีความสุขค่ะ ตอนที่ได้ฝึกการแสดงกับเพื่อนๆ แล้วก็สนุกดีค่ะ ได้มิตรภาพที่ดีมากๆเลยค่ะ ทุกคนเก่งมากค่ะ
ตอนแรก คิดไหมครับว่าเราจะมาถึงจุดนี้ได้เพราะโอ้โฮตั้งแต่เพื่อนเนาะทางแบบประเทศทั้งหลายๆคนมาในการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยกว่าจะมาถึง6คนสุดท้ายได้มาถึงจุดนี้ได้เรามันความรู้สึกมันยังไงบ้างครับ
มันก็ถ้าให้พูดก็คือเหนื่อยค่ะ เพราะทุกคนพยายามมาก แล้วก็ มันก็คุ้มค่ากับสิ่งที่พยายาม
อะฮะอยากจะขอบคุณใครไหมครับสำหรับเราตัวเราเองเลย
สำหรับหนูก็อย่างแรกเลยคืออยากขอบคุณตัวเองก่อนค่ะ แล้วก็ขอบคุณครอบครัวเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนเลยค่ะ ที่คอยให้กำลังใจ แล้วที่ขาดไม่ได้คือผู้มีพระคุณค่ะ ที่คอยสอนการแสดงให้ฟิล์มมาอยู่ถึงจุดนี้ได้คือครูหมวยกับเจสซี่ เจสสิก้า
เออ <chuckles> สุดท้ายผู้ชนะฝากนิดหนึ่งว่าเออหลังจากนี้ติดตามพวกเราได้
เจสสิก้า
Campus Star อาจจะแบบถ้ามีผลงานอะไรก็สามารถติดตามพวกเราได้
ค่ะฝากติดตามพวกเราด้วยค่ะ Campus Star ค่ะ มีทั้ง Facebook IG TikTok ค่ะ แล้วก็ปีหน้าเราก็ยังคงมีการประกวดอยู่เหมือนกันค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
ครับฝากติดตามด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณมากค่ะเด็ก
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ๆ insert แป๊บหนึ่งนะลูกมองกล้องพี่หน่อย
Welcome to Star Society.